นี่คือสิ่งแรกที่เราได้มานั่นก็คือ
กินได้ป่ะ
มันเวอร์มากเลยอะ
เพื่อนๆเคยกินไหมฟองดูอ่ะลุงเคยกินแต่ฟองน้ำ
พังปะวะเพชร
เธอจะทำอย่างนี้ตลอดเลยเหรอ
ไม่ใช่หนูทดลองด้วย
มีกลิ่นเลย
อุ้ย
นี่เฮียผิดแล้วเนี่ย
ไม่ได้กินนาน
ไอเน็ก
ไอ้นี่ก็คิดแต่เรื่องธุรกิจอันนี้จะไม่ได้อวยจริงๆนะอร่อยมากตอนนี้เหมือนอะไรปะบ้านเรามาปิกนิกกัน3 4
ทำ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 
bowkanyarat เย้ ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะเอ้ยทุกคนขอขึ้นชื่อร้านก่อนปิงโครซี่นะคะวันนี้ลงขายจะบอกว่าเรามาแปลกนะคะเพราะว่าไม่ได้มาทำอาหารแต่ว่าเรามีผู้เชี่ยวชาญทางด้านกล่องสุ่มมาคนหนึ่งนะคะเขาจะเอากล่องสุ่มมาให้เรานะคะซึ่งกล่องสุ่มนี้เนี่ยขอบอกก่อนว่าตื่นเต้นมากเพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยทำสุ่มทะเลไปแต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นกล่องสุ่มที่แบบราคา59 บาทคือเราจ่ายให้เขาไปแต่เราไม่รู้นะว่าเราจะได้อะไรกลับมาเราเลยซื้อ59 บาทไปเท่าไหร่15 ชิ้นวันนี้เราจะมาแกะกันว่า15 ชิ้นมีอะไรบ้างเข้ามา
ลุงน้อย
คือมันหนักขึ้นทุกวันถูกไหม โอ้ยลุงน้อยมานั่งเสื้อนะคะ
เอาทิมเข้าไปดิ
ชุดโคซี่นะคะ3สีนี้ขายดีมากเป็นคอลเลคชันที่ขายดีมากๆไม่ได้โกหกวันนี้นะคะกล่องสุ่มพิมรี่พายบางคนอาจจะเห็นแบบกล่องสุ่มใหญ่ๆถูกปะ
เป็นกล่องสุ่มแล้วข้างในมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยจ่าย1,000 กว่าบาทหรือว่า500หรืออะไรอย่างงี้ใช่ปะ
แต่นี่คือกล่องสุ่ม
เฮ้ย
ในราคา59 บาท
เฮ้ย ดิ้น
ดิ้นเหรอตายเป็นหมาเปล่าลูกหมา
บ้าอะลุงน้อยแกะลุงน้อยแกะ ปกติไม่เคยทำคลิปประมาณนี้เนาะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะและอยากให้ทำอะไรก็อย่าลืมบอกเพราะว่าเราก็จะรวมตัวเป็น Powerpuff Girl แบบนี้แหละ
ลุงน้อย
Powerpuff Girl มีกี่ตัว
ครับโก้คืออะไร
มีกี่ตัวสามอ๋อ3 คน Powerpuff Girl การ์ตูนไง
ไม่รู้
ลุงน้อยระวังมือ
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวโบขอทีละอันโบขอเป็นคนเปิดแล้วสองคนนี้เป็นคนลุ้น
โอ้ ลูกโป่ง
ของกินเครื่องไฟฟ้า
ไม่ใช่ ไม่ใช่หลับตาแทมทะละแลมแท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 ม
อ้าว
เปิดยัง
ชิ้นแรก
ลุงยัง
ยัง ชิ้นแรกคือเป็นขนมชิ้นแรกเป็นขนมอันนี้59 บาทถูกปะชิ้นเดียวอ่ะลุงน้อยแกะเลยเป็นขนมอะไรอะขนมจีนหรอปกติเวลาเราซื้อขนมจีนราคาเท่าไหร่
อันนี้ของจีน
อ๋อใช่ไหมอันนี้ก็ราคาห้ามดูอ่ะกินเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หยุดก่อน
ครีมทาหน้า
มันไม่ใช่ขนมแบบนั้นมันเป็นแบบเนี้ย
ไอ้นี่ กระดาษชู่
ไปนู่น
กุ้งเต้นป่าวะ
มันเป็นช็อกโกแลตอ่ะอ่านไม่ออกอ่ะ
เกาหลี
อ้าว
อ๋อ อะไรวะ เป็นหม้อร้อนช็อกโกแลตฟองดูพีคมากนี่คือสิ่งแรกที่เราได้มานั่นก็คือเป็นฟองดูนะโบว่าใช่ป่ะอ่ะเดี๋ยวโบแกะให้ดูใช่ทุกคนมันเวอร์มากเลยอ่ะ
นึกว่าอะไร กินได้ป่ะ
มันเป็นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวโบให้ดูอ่ะเราจะใช้ทุกอย่างที่เขามีให้ เฮ้ยทุกคนมัน ใช่เป็นถุงร้อนเอ้ยอย่าแกะนะ
โว้
ใช้ทุกอย่างที่เขามีเออใช่เพชรแทบจะไม่ต้องมีลุงน้อยแล้ว นี่ไงเป็นมัชเมลโล่นี่มันก็จะมีหนึ่งอย่าง
กินได้ไหม
อย่าเพิ่ง วางไว้ในนี้
น้อยกิน
อ่ะอย่างที่สอง
โอ้ยมีตัว
ไม่ใช่ถั่ว อ่ะมีเท่านี้นะแล้วก็ทำแบบนี้ทุกคนระวังนะ
ระเบิดเด้อ
ระวังระเบิดนะ
นี่แล้วก็ทำแบบนี้
อะไรอ่ะ
ฟองดู
ก็ฟองดูไงที่เรากินกันที่อเมริกา เพื่อนๆเคยกินไหมฟองดูลุงเคยกินแต่ฟองน้ำ เอาเตาแก๊ส
จะบอกว่าอันนี้ในราคา59 บาทเวอร์ไหม
เฮ้ยตลกว่ะเป็นรายการแบบนี้น่ารักว่ะแล้วใส่ชุดเหมือนกัน น่ารักว่ะ
มันเงียบวะ
อะไร มันเงียบว่ะมันไม่มีปฏิกิริยาเลย
ปฏิกิริยา
เปิดถ้วย
ไม่
เฮ้ยดิ้นแล้วดิ้นแล้ว
พังปะวะเพชร
ใช้สูตรนี้เปล่า
เรายังมีอีก15 ชิ้นที่ต้องแกะ
เธอจะทำอย่างนี้ตลอดเลยเหรอ
ไม่ได้ทำไงแล้วเป็นอะไรต้องนั่งสูงๆอ่ะ
มานั่งพื้นไม่ได้
เอาเป็นว่าเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเรารอก่อนดีกว่า
A few moments later.
หรือว่าพี่ว่าใส่น้ำเยอะไป
พี่ไม่ใส่น้ำเยอะพี่เคยทำ ตกใจ
มันต้องใช้เวลาเฮ้ยเดือดแล้วเอาเลยโบ
มาแล้วมาแล้วมันเดือดแล้วเนี่ยเฮ้ยมันโวมากเลยอ่ะคนจีนเขาแบบใช่ป่ะของจีนเนาะ โวมากเลยว่ะ
โปะหน้าไว้อ่ะ
ไม่ได้มันไม่ใช่โคนเนี่ยทุกคนมันก็จะเป็นฟองดูแบบนี้อ่ะมาม้าลุงน้อยกินได้เลย
ฮะ
เฮ้ย
กินได้เลย
ไม่ใช่หนูทดลองด้วย
มันกินได้เนี่ยมันก็จะเป็นเนี่ยอ่ะดูมัชเมลโล่เนี่ยจี้หมีอ่ะดู
โอ้
ร้อนด้วย
มันกินอะไรมันก็ต้องกินตาม
รสชาติดีนะ มากิน
นะมันต้องกินด้วยเหรอ
เฮ้ยมันร้อนได้ไงวะ
ก็มันเป็นถุงร้อนเนี่ย
มามุก
เวลาไปในป่าอย่างเงี้ยพกถุงร้อนไปอ่ะกินเลยเร็วๆ
จะให้ดีต้องเอาเตาแก๊สออกมาม้วน
ไปได้
ให้มันร้อนกว่านี้
เฮ้ยมันโบว่ามันจะเดือดมากๆเลยแหละรู้ป่ะเพราะว่ามันร้อนอ่ะทุกคนอันนี้59 บาทสำหรับโบโบรู้สึกว่าก็คุ
คุ้มมากเลย
้มเลยเพราะว่ามันเป็นหม้อไฟอ่ะถือว่าคุ้มอันนี้ผ่าน
อร่อยจริงๆ
อันต่อไป
ไม่หลับตานะ
แทมทะละแลมแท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 ม
ข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วง
อะไรอ่ะป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นแม่อีพิมอ่ะ
วะ
อุ้ยหอม
เฮ้ย
เฮ้ยถ่ายเพชรถ่าย
สวยค่ะ
เข้ามาอยู่ข้างหลังให้หน่อยโคซี่นะคะคอลเลกชันใหม่นะคะจะหมดแล้วอันนี้
ถ้าเป็นมารีบซื้อเลยอะ
59 บาท
สวยมาก
ป๊อปคอร์นแม่ อร่อยดี
อย่าแย่งนะ
เอาได้
จบอันนี้ไม่มีอะไรมาก
ดูหนังไปอร่อยไป
อ่ะมาอันต่อไปอันนี้คืออันที่3
โอ้ยไอศกรีม
สวยอะ
จะเป็นขนมจีนเอ้ยไม่ใช่จีนดินี่อะไรญี่ปุ่นหรือว่าเกาหลีเกาหลี
โคน เกาหลี
Adorable
ก็เรียก
เฮ้ยถือว่าเราได้ขนมเยอะนะ
ว้าวขอชิมชาเขียวนะคะ
อ่ะ มันเป็นกล่องสุ่มขนมป่ะเพชร อ๋อขนมหมดเลยขอโทษที
โอ้โหเนี่ยชอบมากเลยเนี่ย
อ่ะ
ไอติม
อร่อย มี3 รสชาติกาแฟ
เออหอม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 
ชาเขียวสตรอเบอรี่
อันนี้อร่อย
อร่อย
เฮ้ยเราไปอย่างรวดเร็วเลยเหรอ
อืมอันนี้
ต่อ
เร็วเลย
อร่อยอ่ะ
ไปมาแทมทะละแลมแทมแทม
โอ้โหส้มคั้น
เยลลี่ส้ม
โอ้โห
เยลลี่เหรอ
เยลลี่ส้ม
ส้มจริงจ้ะส้มใส่น้ำผึ้ง
ก็เห็นอยู่ว่ามีน้ำตาลจะมาใส่น้ำผึ้งอ่ะอันนี้เป็นส้ม
ต้องให้บีบีออกมารีวิวแล้วเนี่ยบีบีชอบนะเนี่ยเออ
ไม่มันเป็น เรียกบีบีมาดิ ตอนนี้เหมือนอะไรปะบ้านเรามาปิกนิกกันเฮ้ยนี่ก็เร็วเลยเนาะเป็นส้มแบบนี้
ส้มเยลลี่
จะบอกว่าตั้งแต่ที่เปิดมานะประทับใจอันแรกสุด
เฮ้ยนี่อร่อย
อันนี้เป็นแบบเป็นน้ำตาลเยอะๆแบบนี้
เป็นส้มเยลลี่ โบเร็วไปปีเบา
มาแล้วเบบีเอาเปล่า พี่บุ๊กอุ้มมาเลย
กลัวเพชรเขาถ่ายรูปเพชรเขาถ่ายรูปเพชรเขาไม่ได้ทำอะไร
กลัวทุกคนที่เป็นทีมงานบีบีอะ
นี่ลุงน้อยขอไอติมหน่อยค่ะ
หนูเอาไหมลูก
ว้าว
เย่
thank you ลุงน้อยก่อน
อันนี้เป็นแบบ
ใครจะกิน
เมลลี่หวานๆแล้วก็มีน้ำตาลนั่งไปนั่งหลัง เหมือน feel เหมือนอะไรปะปิกนิกอะชิ้นที่ไหนละหนึ่ง
2 3 4
ชิ้นที่ห้ามา
มีชอบอันเนี้ย
อันนี้กล่องสุ่มป่ะ
ป๊อปคอร์นเราจ่าย59 บาทอะแต่เราไม่รู้ว่าเราจะได้อะไร
ได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ 59 บาทนี่กล่องขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ ทั้งหมดเนี่ย15 ชิ้นเข้าใจปะก็เอา15 59คูณเข้าไป
อ๋อ
แบบว่าอยากหาได้ตื่นเต้นทำอะ
แล้วสั่งยังไง
สั่งไงวะ
ในเพจเลยค่ะมันจะมีแบบระบบดูดมันจะเป็นรหัสให้ตามโพสที่เขาขึ้นไว้แล้ว
เอ้
ลุงน้อยรังแก
อันนี้เขาเขียน
เนี่ยป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์นค่ะป๊อปคอร์น
สตรอเบอรี่ชีสอันนี้โอเคอยู่อันต่อไปแทมทาราแลมแทมแทมแทม
ดี รี
เขาบอกไว้ฉาย
zero เจลลี่เฮ้ยอันนี้คุ้มมากเลยนะเพราะว่าหนักมาก59 บาทได้อย่างเงี้ยคือคุ้มมากนะเฮ้ยอะไรอ่ะ
ว้า วเป็นเจลลี่ดูดๆไง
วัคซีน
เฮ้ยคุ้มมากเลยนะ59 บาทอ่ะทุกคนดูดิ
วัคซีนเปล่าวะ
ต้องเอาไปแช่ตู้เย็นเนี่ยอ่ะ
ไง
บีบี
เป็นไงบ้างคะ
ยัมมี่
บุ๊ก วัคซีนเหรอ
ไม่ใช่
ยาสีฟันลุงน้อยยาสีฟันไปเอาแปรงก่อน
อ่ะหนึ่งสองสาม
เฮ้ยอร่อยนี่หว่า
อร่อยไหมลูกโหมาแล้ว
เชนโคซี่ทั้งบ้านแล้วนั่งเลย
อันนี้อะไร
ไม่เป็นเจลลี่
อันนี้คือแฝดลุงน้อยอันนี้คือแฝดโบ
อันนี้ก็59เหรอ
ใช่59
อุ้ยป้า
ถ้าเราไม่แกะเราบีบได้มันจะดังแปะ
อันนี้รู้สึกว่าจืดไปนิดนึงอ่ะ
มันไม่เปรี้ยวอ่ะ
เออมันจืดอ่ะ
ไม่ มันเป็น zero ไง
อ๋อ zero คืออะไร
เห็นดูอ่านก่อนสิ zero คือศูนย์ไง
zero เยลลี่ไม่มีน้ำตาลไง
เออมันจืดว่ะโอเคนี่เก็บทุกคนลองพร้อมกันหนึ่งสองสาม
แทมทาราแลมแทมแทม
อ้าวแฮมแฮม
เฮ้ยอันนี้ชอบ อันนี้ชอบมากเลยบีบี do you like it มันเป็น
อะไร ล่ะ
dark อะเนี่ยทุกคนมันน่ารักมากเลยอะ
ซาลาเปาหมูสับป่ะ
เฮ้ยจะบอกว่าโคตรคุ้มถ้า59 บาทเพราะอะไรป้าอีลูกหนึ่งอะก็30 บาทแล้วเวลาไปซื้อ
รีวิวเสร็จจะเอาไปไหน
เอาไปออฟฟิศ
คุ้มมากเลยอันนี้59 บาท
ใช่อันนี้คุ้มมากเลย
สั่งมาขายก็ได้เนี่ย
นะ
ไอ้นี่ก็คิดแต่เรื่องธุรกิจ
กิน
ทำอะไรอร่อยก็ขายได้เลย
ต้องอ้าว
เขาจะขายทุกอย่างตอนนี้
มันกินได้ป่ะเนี่ย
กินได้
กินได้ลุงน้อยแต่ว่าแกะไม่ได้เลยอ่ะ
ไม่มันต้องกัด
ไอบอก
กันไกรมีนี่
นี่เป็นอย่างนี้
น้ำดินน้ำมันเปล่า
อ่ะเดี๋ยวแหวะให้ดูมันมีไส้ด้วย
อ่ะ เนี่ยเป็นเละเป็นรูปเป็ดเหรอ
กินแล้วนะ
มันกินจริงเหรอ
อร่อย
ใส่ไข่เค็มป่ะ
ป๊าป๊าแกะให้หน่อย
เฮ้ยโคตรคุ้มเลย59 บาทเนี้ยแถมนายน
ยัง
3 4
แทมทาราแลมแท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 ม
ว้า
ว้าย
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง
เปิดเลยเปิดเลย
อย่าบอกนะ59อ่ะ
ใช่59 บาท
เปิดเลยม้วย
ไม่รู้เหมือนกันเขาได้เลย
ถูกมาก
ผัดกะเพรา
เอาช้อนมา
อ่ะอันนี้อันนึงเอามาลอง
ฮะมึงกินผัดปลากระป๋อง
แกะเลย
ไอ้โบ จะกินยังไงล่ะตอนเนี้ย
เห็นไหม ดวงอาทิตย์
ลง
โอ๊ยอร่อยปะ
กล่องเดียวนี่แหละ
เฮ้ยคุ้มมากเลยว่ะทุกคนหนึ่งสองสาม
แทมทาราแลมแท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 ม
อันนี้จะเป็น
ว้ายอันนี้ชอบ
พริกทอดเหรอ
อันนี้เป็นพริกทอดพิมรี่พาย
อันนี้ชอบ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 
พริกทอดรสกากหมู
เอ้ยกูสบายแล้ว ไม่ได้กินนานม้วย
ไอเน็ก
เฮ้ยอันนี้น่ากินมาก
เอ
ปลาซาดีนนะเพื่อน
มาไม่ มาชอบกินพริกวายพอแล้วพอ
ไหนลองหน่อยดิ
เฮ้ยเขามีกากหมูเข้าไปด้วยนะ
ตายลุงน้อย
บุกอร่อย
อยากชิมอ่ะ
อยากกินอ่ะ
มาได้เพชร
ไม่ได้เบบีเผ็ดมันจะมีกากหมูด้วยข้างในอันนี้ถือว่าโอเคเลย
เนี่ย
ไม่น่าละขายดีอร่อยขนาดนี้
ตื่นมา
โอ้โห
ดึกดึกดื่นดื่น
อร่อยมาก
ไม่มีอะไรกินเนี่ยฟ้า
อร่อยอ่ะ
สุดยอดโคตร
เนี่ยเปิดปั๊บมา
อร่อยมาก
เขาพูดของเขาอะ
ตื่นมาดึกดึกดื่นดื่นเนี่ยไม่มีอะไรกินเนี่ยอันนี้เปิดข้าวร้อนๆ
มาม่าใส่ไป
อันนี้จะไม่ได้อวยจริงๆนะอร่อยมากอ่ะ1 2 3
แทมทะละแลมแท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 ม
อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยแม่ชอบอินทผลัม
59 บาทเหรอ
เฮ้ยไปซื้อในห้าง139อันนี้เรื่องจริง
อะไรของแกวะ
แม่ชอบมากเลยอินทผลัมอ่ะ
เอาชอบกินน่ะ
เฮ้ยแกขายได้ยังไงอ่ะ
แกขายได้ยังไงวะ เอาจริงป้าทุกคนโบว่านะกำเงินไปเลยนะของโบอันนี้ทั้งหมดเท่าไหร่เพชร900ป่ะ
ยี่ห้อนี้เลย 900 กว่าบาท
900 กว่าบาทดูดิดูของที่ได้ดิแต่มันจะต้องแบบเตรียมใจหน่อยนะเพราะว่ามันจะแบบสุ่มอะ
เออใช่
แทมทะละแดมแทมแทม
โอ
แทมแทมแทม
้
อินทผารวย
อ่ะแม่กิน นี่
อินทผลัม
แม่ชอบมากเลยอะ
มาเม็ดหนึ่งมา
ใช่แม่ชอบมาก
ทอดมันมีประโยชน์มากเลยรู้ป่ะ
อันนี้อร่อย
แต่โบไม่ค่อยชอบกินอินทผลัม
อืมอร่อยโบมมีประโยชน์มาก
เออ
ใช่มีคนบอกมีประโยชน์
กินเร็ว
อ่ะชิ้นต่อไปอ่ะ1 2 3แทม
ว้าว
อะไรอะ
อะไรอ่ะ
อะไรอะ
โมจิอะคะ
มันน่ากินนะ
โบมันต้องไปทำให้สุกหรือเปล่า
โรตี
ไม่ต้องนะเดี๋ยวขอแกะอันหนึ่งก่อนเนี่ยมันจะเป็นแบบอย่างเงี้ยข้างในอะ
กินขนมอิ่ม
พริก ป่น
เฮ้ยหม่าล่า
ฮะ
หม่าล่า
เต้าหู้เหรอคะเป็นเต้าหู้ปะ
กินได้เหรอ
ไม่มีภาษาอังกฤษ
เอาลองฉีกดูดิ
มันไม่สุก
เออ
หน่วยทดลอง แนวหน้าแนวหน้า
ว่าอันอื่นก่อน
เฮียอ่านหน่อยคืออะไร
ป๋าโยนทิ้งเลย
ไม่หรอกโบน่าจะกินได้เลย
ชีซาชีอคอเจเชียมาทิโกวชิดิแปลว่าถ้าเอาอันนี้เอามากินเลยเนี่ยไม่ได้
แปลว่า โอเค
แทมทะละแลมแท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 ม
อ่ะ
อ้าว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 
อุ๊ย พริกทอดแม่พิมพ์รสวาซาบิ
อ๋อรสใหม่ล่าสุด
อุ้ยซาบิไม่กินนะ
บอกตรงนั้น
ไงเป็ดอ่ะ
เปล่า
ไม่ได้
เป็ดเป็ดเป็ด
เนี่ย
โบเป็นคนไม่ชอบวาซาบิแต่อร่อยมาก อร่อยจริงอันนี้อร่อยจริง
วาซาบิกินไหมคะนะ
งั้นเพิ่งรอก่อนรอให้ทุกคน
เขาทำถึงจริงว่ะ
เขาทำถึงแต่เขาทำดีจริงนะ
อืมอร่อยอ่ะ
เขาทำดีมากเลย
อ่ะ1 2 3
แทมทะละแลมแทมแทม
แทมแทมแทมอะไรอะ
ไอ้นี่นั่นนี่ว่า
ลูกพุนปะ
ลูกคูณ
ลูกพุนเบอร์
คุณ
กินประจำเลย
รี่ปะ
เป็นเยลลี่
เยลลี่เหรอ
ไม่ใช่ลูกไอ้นี่
ลูกคูณ
อ่ะ
บ๊วย
อาม่าไปต่างถิ่นอาม่าไปต่างนั่นมาม่า
ตังงามังงาเนี่ย
โอ้ เนี่ยอาม่าไปเมืองจีนชอบซื้อมาฝาก
เป็นลูกไข่เน่าใช่ป่ะ
ไม่ใช่
ใช่ไข่เน่า
ไข่เน่าคืออะไรวะอ๋อบวยเหรอ
บ๊วย
บวย ดีมากินอันนี้ที่เลียนเลียนเลยมากิน
จะแลกทะเลจะ
ข้าวร้อนๆนะ
ถือว่าคน59 บาทนะคุ้มนะ
แทมทะละแลมแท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 ม
อ่ะทำทำทำ
หุยอะไรอะอะไรอะ
ร้องก็ยังไม่รู้เลย
อัลมอนด์รู้ว่าเป็นอัลมอนด์
อันนี้อร่อยเว้ย
เฮ้ยอันนี้เป็นหม้อร้อนอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
เอาแล้ว
59เหรอ
เออ
บ้านเอาน้ำให้หมอ
ให้หมอนะเจ๊ก็หมอเลยนะ
ไอ้บาสเอาน้ำให้หมอ อันนี้โบไม่รู้ว่ามันคืออะไรเลยนะ
บอกคุณโบเลย
เอาอีกแล้ว
รับประทานกับข้าวต้มร้อนๆ
เฮ้ยมันเหมือนซีเรียลเหรอ
ข้าวโอ๊ตที่กินร้อนๆไง
โบเทใส่นี่ที่ไปเทใส่เหมือนกันทำไมอ่ะ
มาม่าเขาให้ทำแบบนี้ มาบอกใครจะกินอ่ะ
เนี่ยก็ดูกันอยู่หมดเนี่ย
เขาให้ทำแบบนี้มันเป็นฟองดู
จริงเหรอ
แล้วเดี๋ยวมันจะร้อน
รอไป
อ่ะปิดฝา
ไม่เดี๋ยวไปผัดกะเพรา
ใจเย็น
ปิดฝาทำไมอะเฮีย
เนี่ยอย่างนี้เลย
เอ๊ะ
นี่เฮียผิดแล้วเนี่ย
เออดิเฮียถ่ายอะไรต่อเนี่ย
ถ่ายเนี่ยกล่องสุ่มรีพายเนี่ย สั่งมาเลยเนี่ย
ไม่แต่จริงๆอะนอกจากที่เราได้รีวิวอะคือมันได้อะไรจริงๆนะทุกคนเฮ้ย
เฮ้ยร้อนแล้วอ่ะพี่ดูดิ
ถ้ามันระเบิดทำไงวะ
โบถ้ามันระเบิดก็
มันต้องปิดฝาโบ
หมอน
เฮ้ยมีกลิ่นอะไรอะ
ไม่เกี่ยว
หมอน
บอม ปิดคลิป
อุ้ยมันไม่มีกลิ่นอ่ะ
เออมีกลิ่น อุ้ยกลิ่นอุ้ย บีบี
เอ้ยบุ๊กนี่
เฮ้ย
ตกใจหมดเลย
ไอ้บุ๊กไม่ใช่บีบี
นิดหน่อยฮะเออ ไม่นี่มันควันขึ้นแล้วยังไงต่อ
ก็มันจะระเบิดเนี่ย
ละลายอ่ะ
มันจะร้อนไงเหมือนเรา
บ้านไม่เคยกินไง
ไม่เคยกิน
ทำฟองดูช็อกโกแลตไงเสร็จแล้วเราก็เอาฟิน
ปาด
เดี๋ยวเถอะ
มาแล้ว
เฮ้ยมาแล้วแค่นี้เหรอ
ต้องเห็นดิเนี่ย
เรากินแบบนี้
แค่นี้นะ
เขาก็เข้าใจทำเนาะแบบว่าเขาคิดได้ไงอะว่าแบบมันน่าเล่นอะเนี่ยแล้วเราก็ตักกินแค่นี้ไม่มีอะไรทุกคนมันก็มีอะไรแหละแต่ว่ามันก็ประมาณนี้แหละ
เป็นขนมเด็กอะแหละ
เออมันขนมเด็กแต่เด็กทำเองไม่ได้นะต้องให้ผู้ใหญ่ทำนะ
เพราะมันร้อน
จะเอาใช่ไหม
กินกับข้าวมันไก่เลย
เห็นเลยเนี่ยโป๊ะอย่างนี้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ก็ subscribe อยากให้ทำอะไรอีกลองคอมเมนต์มานะคะสำหรับวันนี้นะขอบคุณช่องนี้ด้วยนะคะบิวราพรแล้วก็
BB Memory ค่ะ
บีบีเมมโมรี่นะคะแล้วก็น้องน้อยหัวบินแล้วก็สุนีเสือเปียนะคะโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายชุดของโคซี่นะคะ
อืม